ผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาที่ อำเภอ จตุรพักตรพิมานนะครับขณะนี้ผมมาที่วัด
วัดป่าดอนดู
ป่าดอนดูนะครับมาพบกับพระเดชพระคุณธรรมทยานเจ้าคณะภาค10นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับได้ไปดูบรรยากาศธรรมชาติมากเลยท่านผู้ชมที่เคารพนะครับหลวงปู่นี่เขาเรียกว่าบริเวณอะไรฮะนี่ เขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าบริเวณอะไรฮะ เป็นบริเวณป่ายางใช่ไหมนี่
ป่ายาง
โอ้นี่โอ้สุดยอดมากเลย พื้นที่ตรงนี้มีหน้าที่ประมาณกว้างไหมท่าน
เฉพาะป่ายางบ่
ทั้งหมดนี่แหละบริเวณ
20 กว่าไร่
โอ้มีไก่ป่าด้วยมีไก่แก้ด้วยเนาะ ธรรมชาติ <laughs> โอ้มีหอดปลาไหมปลาอะไร หลายเนี่ยโอ้สุดยอดเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศท่านผู้ชม
เส้นทางเดิน
ป่านี่เป็นป่าที่หลวงปู่ปลูกเลยนะ
สุดยอดมากเลย
ก่อนไม่มีนะครับ
ครับครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะนะครับเดี๋ยวดูภาพด้วยนะครับภาพนิ่งด้วยภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ